เพิ่นแม่ครัวขอดไข่น่ะทางไหน เออ เป็นหวัดแห้งแล้วบ่ให้ไปโรงเรียนพี่น้อง เป็นหวัดเบิดเฮือนเบิดซานเลย ก็เลยบ่ให้ไปอากาศก็เย็นคักมื้อนี้ เพิ่นเพิ่นสิขัวไข่กินได้อค่ะ ว่าเป่าอีกบ่ต้องเป่าขัวมันสุกแล้วลูกเด้อ เออ แม่ครัวหัวไข่ อ่า ขัวไข่กินก็เป็นขัวแล้วก็ไปจ้ำเข่าเด้อลูกเด้อ อืม อ่าขัวมันสุกๆ อ่าขัวไข่กินเองได้พี่น้องไปเอาไข่ ไข่สูงกว่าสูง อืม ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นเอา เอาเก้าอี้ขึ้นไปงอย อ่า เพิ่นนะเออสุกย้อน อ่าขวมันสุกลูกขวมันสุกแล้วไปจ้ำกินกับข้าว อืม ใส่รสดี เห็นเพิ่นใส่รสดีนั่นได้พี่น้อง อืม อืม
มาพี่น้องบัดนี้เรียบร้อย อ่าก้อยกุ้งเป็นโตพี่น้องผักมันนี่โอ้ยสารพัดอย่าง พี่น้องเบิ่งเอาเลยเลยจักมันยังเป็นหยังก่อโบจ้ะ
อันข้างหม้อขึ้นกันนะลวกผักกระเดาเนี่ย
อืมเอาพี่น้องมา จัดการกันเลย
กินดิบๆแบบนี้กินบ่เป็นเด้นี่
อืมสุดยอด สวัสดีครับบอกให้พี่น้องที่น่ารักครับแกมาพี่น้องมาก่อนจะกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะเด้อพี่น้องมาอันนี้คือการโชว์กินเด้อพี่น้องเด้อผลสุภาพในขอโทษผู้ว่ากินดิบนะพี่น้องเนาะมามาขอว่ากินบ่ บ่ครับ เว้ยพี่น้อง เฮ้ยมันยังเนาะมันเนี่ย
มาให้แม่มา
เอามาหน้ากับมีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไปกินข้าวกับพ่อไปอันนี้มา
อืม มาแล้วอืม
ขัวไข่เพิ่น
ของลูก กินไหม เอาพอป้อนแล้ว อืม
อืม ไปนั่งลงข้างเอาไหนมานั่งลงอืม
อืมนะเอาจำ
เอานั่งลงนั่งลง
อืม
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 อ้ำมัน
อ้ำอ้ำ
เอา
อ้ำ อ้ำเออเก่งมาก
อืมไป
เฮงเสี่ยวเด้อพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่กินมานั่งก็พอแบบมันมาดเพิ่นมานั่ง
ขัวเองได้ไข่
อืมอืม ผมตายบ่เลี้ยง
ขัวแล้ว ใส่น้ำซีอิ๊ว
อืม
อืม
เราเป็นเป็นโตเลยเด้อ
ตากล้องอะถือกล้องให้ได้พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องคอยฮักคอยสิไปซื้อมื้อนี้ละ เดี๋ยวสิไปซื้อให้มื้อนี้ละหาเลาะเบิ่งก่อน อืม ตกลงมามันหักเลย
ไปขา
เห็นผักขาแกงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อืม
จับมีดนี่ยังน่ะ
นะ นะเอานี่ เอาเร็ว
สนใจเรากินแล้วนะเจ้านะ แล้วขอป้อนมันเอง
ปล่อยเป็นตัวได้ไหม
ไอ้ข้อคือบ่มากินน้ำล่ะ กินนะกว่าเข่านั่น
อ่า
โอ้โห เป่งน้ำออกให้ค่อยแน่ทั้งซักผ้านะ
ยอดมะขามงาม
เป่งใส่กระมังไงให้มันเต็ม เป่งน้ำปล่อยน้ำออกให้แน่ แมน
อันนี้บาแกกวน
ข่อยสิเฮ็ดให้มันแล้วผ้านะข่อยซักมันแล้ว ความแดดเนี่ย สิได้หาเฮ็ดแนวอื่นสิได้ไปกวาดเฮือนถูเฮือนบ่ไหวหกตึงๆอยู่
ยามมากวาดนี่ไป
หาทำความสะอาดบ้านพี่น้องมันนะ ทำความสะอาดซักผ้าเสร็จก็จะกวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำ อืมเบิดมือแล้วถ้าได้เฮ็ดงานบ้านนะ เพื่อนก็ไปล้างไงดอกล้างน้อยๆแต่ว่าให้แต่มันสะอาด เอากิน อ่า เออ
อืมคมแม่ก็กินได้ป่ะ ผมแห้ง
กินได้ยังสิกินบ่ได้ลวกก่อน
เราลวกได้เจ้าเด้อ อืม
กระเดาขมเลย
กระเดาคมเลยพี่น้อง ซ้ำกับน้ำบีงัวเลย
ให้ข้ออันข้างหม้อลวกอยู่ค่ะ ถ้ามันสุกข้อยก็กินได้อยู่ขมข้อยก็กินทีละน้อย
อืมนางตาเหลี่ยมเนี่ยอุ่นเดียว
ต้นหมากเล่นข่อยโอ้ยพี่น้องมันมันตายไปหมากเล่นเต็มต้น มันเครือพ่วงอันนี้ค่ะ
อืม
อ่าป้อนข้าวอีกแล้วไม่แล้วค่ะ
อืม อืมงาม
โอ้มันยังเนาะบัดนี้
อืม
อืม อ๋อ เอามากินข้าว ให้พ่อป้อนเร็วๆ
มามามา อ่ะ มามาเอาเอาก่อน
อืม
อืม ตามเลยลูกอืมเก่งมาก
อืมก็ได้สามคำ <laughs> เออ เป็นวัดเบิดเฮือน มานาน้อยอะทั้งไอทั้งอันนั้น วัดแห้งอะไร ครู่เพิ่นก็ว่าน้องมานาเป็นหวัดนะคะคุณแม่
อืม
งามนี่เนาะ
อืม
เด็กน้อยผู้ใหญ่เป็นเบิดนั่นแหละ
มัน อืม น่ะราคาด้วยครับ ครับก้อยกุ้งกับเขาอ่ะ
เช็ดแหน่หูปากนะ เห็นว่าปากใหญ่ก็ได้ อืม
ออกยัง กระดาษเท่ากับมีละทำเอาให้ไอ้แน่รู้ละ กระดาษเท่าอย่างเงี้ยเจียงหน้าเขา
กินกระไส้เนาะ
อืม
ออกปากบานนี่ไส้บักขี้ข้านใหญ่นี่เนาะ
เอา
จะเป็นขี้ข้านคักขี้ข้านกูเกิดมากูก็เห็นบักอันนี้แหละขี้ข้านคักช่วยว่าสัน
เอา ท่านไฟลุกไปมันกับ
บอคอยเอฟซีตัวยงจ้ะเนาะเขาเว่าพูดเอฟซีตัวยงบักอันนี้ตั้งขี้ข้านคักเขาว่านะ
พัดจังหวะได้ เออเอาเอามาแล้ว เอามาลูกมา
เอาจำจำ
จำจำ ครับอ้ำอ้ำขอบคุณครับ
อืม อืม
<laughs> เบาอืม อืม
แดงน้อยแดงน้อยหยุดเดี๋ยวนี้ ห่วย
จำเลยลูกจำเลย
ข้าบ่อยากให้เขาอยู่น้ำกันบ่ต้องให้ส่วนเขามาตีล่ะเออบักกันนี่ ขี้ที่ก็บ่ต้องให้เขามา ปัดไปส่วนเขามา ส่วนเขามาแบบห่วง
อืม จำเลย
พุ่นพี่น้องพุ่น เออพยศได้สูนี่ กินข้าวหม้อเดียวกันกับกัดกันปานหมา ห่วยอ๋อลืม
อืมเอา
อ่ากองเข่านี้แหละ
เอา เกณฑ์กระทำ
ไอ้ก้อย
อ
เอากล้องใหม่มาให้แน่
ื ม
เออ
เดี๋ยวจะมาเอากล้องเขาพอนี้ไม่อยากเข้ากล้องไหมพี่น้องเอ้ย
อ่าทางหลังทางหลัง เออไม่อยากเข้ากล้อง
ไม่อยากเข้ากล้อง
โอ
อ้ืม
บอบอบอเออ
ไปพอ
อ่าไปเอาติ๊บข่าวมาให้อีพ่อพุ่น
อืม
โอ้ นี่
พี่น้องจะได้หัวขวานกินอยู่ดีลูกกล้องเขาหนี
อ่า ตะนายเนาะ
อืม
เพิ่นนะ เออ กินกันแล้วก็กัดกันสูนี่จะแม่นคักเนาะ เอ้ยมานี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ กินน้ำกัน
อืม
ก็กัดกัน เวลานอนง่าหำงอนอ้านมมาสนั่งอะนะพี่น้อง เอออ้าแป้งแง่งนมเพิ่งกระต้นต้นซะเออ โพดเนาะ ไปแม่
กระเทียมนี่เพชรก็พริก
อืม
อืม
โอ้ผัวคอยนั่งตากแดดได้หกนาทีสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะเก่งนะเจ้านี่ตากแดดได้หน้าเหลื่อมมองมองอยู่
อุ่นเลยแม่
อืม อุ่นบ่
อืม
อาบอยู่บ่น้ำ ได้ยินข่าวอาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่งบ่
<laughs>
เบาข้อตัวน่ะ อาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่ง อ้าวคือมีแต่หมาแม่เนาะ
อืม
อันนั้นก็แม่ได้ตัวน่ะ เออสู้เรามาอยู่ตรงกูเนาะเอามาอยู่รถ เออ มันได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันมาบักแดงน้อยมันกินแล้วก็ ซุ่มนี่ก็ได้กิน แดงน้อยกินต้มไก่เบิดหม้อเลยติแดงน้อย
แม่น้อยครับกินซ้ำนั่นแหละ
ฮะเด้ฮะเด้ อืม บ่ให้เข้าใกล้ได้ อืม มาน่าน้อยเอาเขาไปกินมาไหนข้อ เรือไปเล่น ถ้าร้านเอาไปเล่นนะบ่ให้เล่นเด้อ เบิ่งในเด้อ มันสิเย็นนะเขาหักกระหนึ่งนะเอาขึ้นไปเทิงเฮือน อย่าไปตามใจ
อืม
อืม
เนี่ยออกเลยเนี่ย
เด้เสือเขามีหมวกกับพวกหัวติล่ะ
อืม
พายุโหมพันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
อันนี้จากสวนเองนะพี่น้อง
กินแล้วนะเดี๋ยวค่อยหวานใหม่ เดี๋ยวกินเบิดเขาก็ขุดขนานหวานใหม่อีกกินอยู่เบิดปี
ไม่หยัง
ให้ขี้งัวงามๆ แม่อะไรเรียกทำไม
ว่าไปสิเอาอันนี้มาออก กินได้นี้มันแซ่บ ต้องเอาในมันออกเลยพี่น้อง มันกินได้นะ
คมบ่
อันนี้เพื่อผมดำ
กระเดา
กระดาษผมกว่า
เขากินกับก่อนนั่น
อืม
อ่ากุ้งแช่น้ำปลา
เออแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยวมะละ
อืม อืม
แซ่บคือเก่า พอจะกินแกงหน่อไม้เด้อเนาะ หาซื้อหน่อไม้มาแกง
อ๋อปลาคาเนี่ยเพิ่งวัวปลาคาก้อยกุ้งเข้ากันนี่
หน่อไม้นอนนะแกงบ่ได้เลยเนาะหน่อเดียวนะ
อืม เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอันกินมาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีสามหน่อพอดีแกง
<laughs>
อ่า
นี่มันเลยไปน้องมันเนาะ
เอาอีกคำหนึ่ง
อืม
อ่า
อ่าเผ็ดเหมือนกันเด้อ อืม อืม อืมนี่
หมักแข้ง ตะกี้ล้างสวนเท่านั้นก็มีนะแจหัวเขานะ บัดนี้ก็เจ้ามาดุดขี้ดินมันหลบไปนำเบิดเลยต้นมันนะ
อืม
เออ
ครับ
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อ